มาลุยกันต่อนะครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดียามเย็นครับ เรามาลุยกันต่อนะครับกับซีรีส์นะครับรวยร้อยปีนะฮะ รวยร้อยปีโชคดีร้อยชาตินะครับของหลวงปู่อิ่มนะครับอ่าเป็นเปิดนะฮะของตอนที่สองนะครับนะตอนที่สองนะครับเดี๋ยวมารับชมกันพี่ชายนะครับว่าได้รายการอะไรเด็ดๆกันบ้างนะครับนะสำหรับ อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับแนงก็ฝากขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับนะถ้าหากสนใจองค์ไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยรายการแรกกันเลยครับพี่ชายนะฮะรายการที่หนึ่งกันเลยครับ รายการที่หนึ่งนะครับตอนนี้หายกลังไม่เจอเลยพี่ชายนะครับรายการที่หนึ่งนะครับเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะฮะพื้นธงชาติกรอบนะฮะน้ำเงินพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขสามครับโอ้โหนะเลขค้นเบอร์แม่ทัพครับหมายเลขสามครับพี่ นี่ฮะรายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะพี่นะนี่ฮะสวยๆกันเลย รายการที่สองนี่ครับมาลุยต่อนะพี่ชายนะฮะรายการที่สอง ขออนุญาตเปิดนะครับรายการที่สองนะครับ รายการที่สองเปิดมาพี่ชาย โอ้โห รายการนี้เนื้ออะไรครับพี่ อ่าผมเจอแล้ว ผมเจอแล้วรายการสัมมนาคุณยกลังนี่ครับเจอแล้วนี่ฮะ อยู่นี่นี่เองนะครับเพราะอ่านี่ฮะนวะแถมยกลังนะครับตอกโนนะครับตอกเก้ารอบพี่ชายนะครับตอกเก้ารอบนวะเลี่ยมกรอบนี่ฮะนี่คือนวะเลี่ยมกรอบนะพี่ชายนะครับ นะฮะขอแบ่งปันให้พี่ๆเบาๆครับห้าร้อยบาทพอครับห้าร้อยบาทพอพี่ชายนะครับนวะแถมยกลังนะฮะเอาไปครับองค์ที่สองตอกเก้ารอบครับนะ นะครับโอ้โหเผลอไปนะเพราะเป็นสีเดียวกับลุ้นด้วยเผลอไปผมหยิบไปอ้าวแล้วไปรวมกันลุ้นโอ้โหงานเลยพี่นะนี่ฮะเจอแล้วพี่นะขอห้าร้อยบาทพอนะครับสำหรับรายการสัมมนาคุณยกลังครับนี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะพี่นะรายการถัดไปนะฮะกับรุ่นรวยร้อยปีเศรษฐีรวยร้อยปีนะฮะโชคดีร้อยชาตินะครับมาลุยกันต่อนะฮะรายการที่สามขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ รายการที่สามเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้ครับเนื้อทองแดงโบราณตัดชิดเลี่ยมน้ำมันฮะ นะรายการนี้เอาไปพี่นะเลขค้นเบอร์อะไรพี่ เลขค้นเบอร์หมายเลขหกนะกระดกซับพี่นะเอาไปฮะรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพอพี่สามร้อยบาทพอพี่พร้อมใช้งานเลยนะฮะรายการที่สาม ต่อมารายการที่สามนะครับพี่ชายนะครับรายการที่สามมาลุยกันครับนะฮะอันนี้ไม่นะ รายการที่สามนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมา โอ้โห รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาพื้นน้ำเงินขอบน้ำเงินจีวรส้มหลังเหลืองนะเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขสี่พี่เนื้ออัลปาก้านะขอที่สองร้อยห้าสิบบาท เนื้ออัลปาก้าขอสองร้อยห้าสิบบาทยกคู่สี่ร้อยบาทนะพี่นะจัดไปพี่ชายนะครับนะยกคู่สี่ร้อยบาทนะองค์เดียวสองร้อยห้าสิบนะ ต่อมาฮะรายการที่ห้าขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการที่เปิดขึ้นมาเป็นเนื้อทองแดงมันปูหลังเรียบต่อโค้ดเก้ารอบครับ ต่อโค้ดเก้ารอบพี่เลขโค้ดเบอร์สามสิบเอ็ดนะฮะรายการนี้เอาไปครับพี่ชายนะครับจัดให้พี่ชายที่สามร้อยเอ้ยสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับสวยๆเลยพี่ชายนะฮะรายการที่ห้านะครับสี่ร้อยบาทนะครับต่อมารายการที่หกครับ รายการที่หกนะครับเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินแนวพื้นธงชาติขอบขาวฮะรายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดนะฮะสองร้อยยี่สิบบาทเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดครับจะยกคู่สี่ร้อยบาทได้เลยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดนะขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้เนื้ออัลปาก้าซาตินฝังพลอยจัดสร้างเพียงแค่สามสิบสองเหรียญเอง นะครับนี่ฮะฝังพลอยขอบฝังพลอยสังกติฝังพลอยพื้นนะ เลขค้นเบอร์ยี่สิบสามพี่รายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทเอ้ยสองร้อยแปดสิบบาท นะรายการนี้ขอสองร้อยแปดสิบบาทพอพี่รายการที่เจ็ดนะครับ นี่ครับมาลุยต่อนะครับพี่ชายนะฮะรายการที่แปดครับ รายการที่แปดนี่ครับเปิดขึ้นมาครับพี่ชายโอ้โห รายการนี้เปิดออกมาพี่ยังสวยฮะรายการนี้นะครับ กะไหลทองพื้นชมพูขอบฟ้าจีวรส้มนะ เนี่ยฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขแปดตัวเดียวหลักเดียวครับหมายเลขรวยพี่เลขแปด นี่ครับเลขรวยพี่เอาไปฮะรายการนี้เนี่ยขอแบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่จัดไปครับสองร้อยแปดสิบบาทนะ ยกคู่สี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับสองร้อยแปด สองร้อยแปดสิบบาทยกคู่สี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่จัดให้พิเศษนะครับ ต่อมาครับพี่ชายโอ้โห รายการนี้ครับ เนื้อทองแดงโบราณฝังพลอยเลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบสามฮะ เนื้อทองแดงโบราณฝังพลอยเลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบสามฮะ เนี่ย โอ้โห รายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการฝังพลอยเต็มสูบพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบนะฮะ รายการที่สิบขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินฝังพลอยครับ เนื้อทองทิพย์ซาตินฝังพลอยพี่นี่ นี่ฮะโอ้โหนะรายการนี้ก็จัดให้พี่นะครับที่สองร้อยแปดสิบบาทนะ สองร้อยแปดสิบบาทนะถ้ารายการนี้สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดขึ้นมาครับโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองหรือทองแดงนี่ฮะ ลงยาไล่สีเลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบหกนะครับ รายการนี้พี่ชายนะครับเอาไปฮะสองร้อยยี่สิบบาทยกคู่สี่ร้อยนี่ครับ ราคาจองรุ่นนี้อยู่ที่สองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ นะครับใครอยากจะลุ้นก็ทักมาได้พี่ชายนะครับลุ้นละสามร้อยบาทสองลุ้นขึ้นไปนี่ฮะสองลุ้นขึ้นไปเนี่ยคิดเพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบนะครับเอ้ยคิดเพียงแค่ห้าร้อยพี่ นะครับ รายการนี้ครับรายการที่สองเปิดออกมาเป็นเลี่ยมพี่นะครับเป็นงานเลี่ยมเพ้นท์นะ เพ้นท์ยังสวยพี่รุ่นนี้นะโอ้โหรุ่นนี้เพ้นท์สวยมากซื้อฝากญาติพี่น้องน่าจะชอบน่าดูเลยพี่ชายนะ รายการเพ้นท์รุ่นนี้นะครับจัดให้แบ่งปันราคาเดิมครับพี่ชายนะครับองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทเหมือนกันพี่ชายใครชอบงานเพียวใครชอบงานเพ้นท์นะครับเลือกกันได้เลยนะครับเลือกกันได้เลยนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปรายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงครับเลข code number หมายเลขสิบห้านี่ฮะลงยาเสือแดงดำครับนะลงยาเขียวด้านหลังเลข code number สิบห้าฮะรายการที่สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันครับนะรายการที่สิบสาม ต่อมาครับรายการที่สิบสี่ฮะรายการที่สิบสี่เปิดออกมาเป็นฉากล็อกเก็ตหลวงปู่อิ่มอุดมวลสารฝังตะกรุดฮะรายการนี้เลข code number หมายเลขสิบสามครับนี่ฮะเอาไปพี่สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันครับสี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะฮะรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมาครับมาลุยกันต่อนะครับสำหรับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าเปิดออกมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อสี่กษัตริย์เลข code number สองสองครับเงินแบ็คนะทองหน้าครับเงินแบ็คทองหน้าพี่ชายรายการนี้เอาไปเพียงแค่สามร้อยบาท เอาไปเพียงแค่สามร้อยบาทครับพี่ชายนะครับนะเนื้อสี่กษัตริย์นะพี่นะสี่กษัตริย์จับคู่ได้เลยนะครับจับคู่องค์ละสามร้อยบาทจับคู่ห้าร้อยบาทได้เลยนะครับนะฮะสวยๆเลยนะครับเนื้อสี่กษัตริย์ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบหกนะครับรายการที่สิบหกขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวมะขามสอดไส้นี่ฮะสอดไส้ทองที่ผิวกระจกพี่เลขคนเบอร์หมายเลขสองโอ้โห องค์นี้สวยจริงพี่นะครับงานสอดไส้องค์นี้สวยจริงฮะทรงละสามร้อยบาทนะครับองค์ละสามร้อยบาทพี่งานสอดไส้นะครับฝังพลอยด้วยนะครับรายการที่สิบหกนะครับ ของจริงงามจริงครับพี่นะเหรียญสวยมากนะครับเหรียญสวยมากพี่ชายต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบเจ็ดนะฮะ รายการที่สิบเจ็ดเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหนี่ครับนี่อันนี้คือองค์แถมนะพี่นะพี่บูชาไปพี่ได้องค์แถมครับรายการนี้เปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้อเงินผิวกระจกหน้ากากทองคำครับ พื้นแดงหน้ากากทองคำ ลงยาสาลิกานะครับนะหลังฝังพลอยกรอบเต็มสูบไปเป็นนะผมขออนุญาตเช็คแป๊บนะฮะ พื้นแดงผิวกระจก นี่ นี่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 เพราะเขาห่อแพ็คมาตั้งแต่ อี พี แรกนะพี่นะเขาเพราะรุ่นนี้นะครับเขาเลยแถมมาให้พี่ก็คือถ้าพี่รับไปก็จะได้สององค์นะครับจะได้รับเป็นสององค์ก็คือองค์แถมที่นะเพราะรุ่นนี้เลี่ยมกรอบเกินกล่องพี่นะฮะเลี่ยมกรอบเกินกล่องกล่องใหญ่นะฮะ นะฮะ เลี่ยมกรอบเกินกล่องนะฮะ กรอบสวยพี่รุ่นนี้นี่ฮะ โอ้โห เลขของเบอร์หมายเลขยี่สิบนะฮะ รายการนี้หน้ากากทองคำนี่ครับ เปิดแบ่งปันเท่าเดิมพี่ชายนะฮะ สองพันเจ็ดร้อย บาท สองพันเจ็ดร้อย บาทพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดนะครับ นะของจริงพี่นะรายการที่สิบเจ็ดหน้ากากทองคำองค์นี้แถมนะแถมให้อยู่ในกล่องนะครับแถมให้อยู่ในกล่อง นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ นะครับขอ สองพันเจ็ดร้อย พี่ราคาเดิมพี่ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบ แปดฮะ รายการที่สิบแปดเปิดออกมาเป็นเนื้ออัปปากาซาตินลงยาและสีกรอบขาวนะฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าพี่รายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบ นะฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อดีบุหน้ากากเงินแท้ จีวรส้มหนังนวะพี่เลขคนเบอร์สามศูนย์ขอที่สองร้อยห้าสิบพี่ ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะ ต่อมาฮะรายการสุดท้ายพี่รายการที่ยี่สิบของ อี พี ทองเปิดตอนที่สองฮะ รายการนี้เปิดออกมาฮะโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อกะไหลเงินเนี่ย เนื้อกะไหลเงินพี่อย่างจ้าบเนี่ยฮะอย่างสุดนะฮะ ลงยาสีชมพูน้ำเงินจีวรส้มลงยาสาลิกา รายการที่คนที่แปดนะครับขอที่สองร้อยแปดสิบบาทนะ คอที่สองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับ นะฮะวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่ๆนะครับยี่สิบรายการนะครับเนี่ยก็ฝากขอบคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยนะกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ